แดนดินถิ่นนี้มีนามนานมาตั้งแต่ปู่ย่า นามสมญาโลกฟ้าบ้านเรา อยู่ร่วมกันมา นับเวลารวม100 ปีเข้า มีลูกหลานเหลนเต้าล้วนสายเลือดเก่าสืบต่อกันมา เดิมทีถิ่นนี้เป็นดงแดนดอนปู่เราซอกซอนคนทางดอนสร้างไร่สร้างนา ปู่ย่าตาเราช่วยกันเฝ้าสร้างบ้านแปลงเมือง จนได้ชื่อลือเรื่องนามกระเดื่องโลกฟ้าใหญ่โต ถึงที่บัดนี้เราควรภูมิใจ สร้างดินถิ่นไทยในแดนนี้ให้สดสี อย่าได้เบียดเบียนทำลายให้หลายหนองปี สร้างพื้นดินแดนนี้เป็นสีสง่าชาติไทย อ๋อ